อยู่บันพลือก็ทำบันพลือก็กลึงบันพลือถือว่าได้ที่หนึ่งอ่าครับผมราคาถึงหลวงถึงเป็นแสนนะครับนะไม่ใช่บาทสองบาทไม่ใช่ทุกๆนะครับนะสี่ห้าหมื่นนะครับนะแต่ละลูกนะครับนะถ้าว่าไม่ใจรักก็
นะครับนะเดี๋ยวเราก็ได้
เอ่อจะ
จัดการเปิดทำพิธีสักนิดแล้วก็เราเราได้เรียนน้องๆนะครับนะรายชื่อตามนี้นะครับนะตามที่ผมแจ้งมาเมื่อกี้นะครับนะน่าจะปลอมมาแล้วแหละน้องๆถูกฐานนะครับนะน่าจะปลอมมาแล้วนะครับนะครับผม
ลับมีดกรีดยางก่อนเดินทางไปสวนยางกัน
ก็ดีมีข้าว
ฟังเสียงนกกรงหัวจุกจิบเนตกาแฟ ทรีนวัน ร้องจนเกินรำพัน คนย่างแรง คนดำพานยานนี้ประเพณี นุก เลี้ยงนกกรงหัวจุกฟังเสียงและประชันทั้งแข่ง ศาสนาใช่จะมาเป็นเส้นขีดแบ่ง เลือดใต้ยังคงแดงเข้มแรงเหมือนเนสกาแฟ
เชิญได้เลยนะครับนะเรายินดีนะครับนะยินดี
กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บลงกงแม็กแล้วคอยมาแล
ก็
นกกรงหัวจุกแข้งเพื่อสนุกเพื่อความพันผูกลูกใต้พันแท้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ โอเนสกาแฟ วีนวัน
เชิญสมาชิกแฟนซีขึ้นราวครบทุกคนแล้วนะครับ สลับล็อกมาได้เลยนะครับผมจะทำการเปิดป้ายนะครับ เบอร์สองเบอร์สองของใครครับเบอร์สอง
เรียนผู้จัดงานอันยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ
โอเคนะครับ เปิดผ้านะครับ
ดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคภูมิใจไทย
อ่า พี่ยอ
จากจังหวัดปัตตานีค่ะ ต้องบอกว่า
เปิดเปิดผ้าเนี่ยไอพี่อยู่ไหนครับพี่ยอ
ทุกครั้งที่มาเรื่องของนกกรงหัวจุกเนี่ยทำให้ดิฉันได้ความรู้กลับไปมากมายนะคะ มีคนในสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าหมอเพชรดาว โต๊ะมีนาเป็นหมอ มาทำอะไรกับเรื่องนกกรงหัวจุกนะคะดิฉันก็สงสัยตัวเองเหมือนกันแต่ทุกความเดือดร้อนทุกข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรค่ะ ฉะนั้นดิฉันได้ รับการประสานจากท่านปลัดสุเทพนะคะเรื่องของจะทำยังไงที่จะนิรโทษกรรม นกกรงหัวจุกซึ่งมีมาช้านาน เราไม่มีสภาผู้แทนราษฎรเราไม่มีสสในประเทศไทยมา ห้าหก ปีค่ะ ปีกว่านี้ มีการเลือกตั้งและมีสสเข้ามา ครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของสสที่จะนำทุกเรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในทุกเรื่อง มา ทำงาน มาประสาน สานต่อส่งต่อให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขออะไรบางบางทีครับบางที
ต้องเรียนให้ทราบค่ะว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียน จากคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกทั่วประเทศผ่านทางปลัดเทพ ดิฉันได้ปรึกษาหารือในสภาโดยใช้เวลาแค่สองนาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มี คนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกทั่วประเทศ บอกว่า เมื่อผ่านพูดในสภาแล้วอยากให้ เป็นรูปเป็นร่างอยากจะให้ความเดือดร้อนนั้นแก้ไขได้จริงๆหลังจากนั้นวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เบอร์สิบสามนะครับ
นำโดยดรนาทีรัชกิจประการสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
สามคนที่สองเข้าเบอร์สามสิบสี่ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดกระบี่ของพรรคภูมิใจไทยและตัวดิฉันเอง
คนที่สามเข้าเบอร์ห้าสิบห้า คนที่สี่เข้าเบอร์เจ็ดสิบหก
ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่ง
คนที่หนึ่งเข้าเบอร์สามนะครับคนที่สองเบอร์
เป็นวงเสวนารวมทั้งรวบรวมผู้ที่เดือดร้อน
สามสิบสี่นะครับ คนที่สี่เข้าเบอร์ห้าสิบห้า
เรื่องของนกกรงหัวจุกนี้
และเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับพี่น้อง
ผ่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทันทีนะครับ
หลังจากนั้นค่ะผ่านไปเพียงสองวัน ท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดกระบี่ค่ะดิฉันได้สำเนา เอกสารมาด้วย ท่านได้ทำหนังสือกราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรเรื่องการแก้ไขปัญหาการดำเนินกิจกรรมเพาะพันธุ์ นกปลอดหัวโขน ซึ่งเป็นกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรแต่เนื่องจากคนที่อยู่ในคิวของการกระทู้เนี่ยมันเยอะมากค่ะทุกพรรคการเมืองฉะนั้น อาจจะไม่ทันในปีนี้ท่านสสสฤษดิ์พงศ์ก็เลย ทำหนังสือยื่นกระทู้แต่ว่าให้ตอบในราชกิจจานุเบกษาอันนี้คือความคืบหน้าค่ะที่ดิฉันอยากจะเรียนให้พี่น้อง ที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกทุกท่านได้ทราบทั่วประเทศนะคะว่าทุกเรื่องราวที่ร้องเรียนมา เมื่อไล่เป็นระยะเวลาแต่มิถุนาสิงหาและกันยาเราได้ติดตามความคืบหน้า แล้วก็กำลังรอค่ะหนังสือที่เป็นทางการจากทีมงานนกกรงหัวจุกร้องเรียนไปที่คณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่เกี่ยวข้องเราจะได้เชิญผู้ที่เดือดร้อนเข้าไปชี้แจงในคณะกรรมาธิการอันนั้นก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งค่ะ ส่วนในวันนี้ค่ะดิฉันตั้งใจตั้งใจมากจริงๆนะคะบางเจมปลัดเทพเนี่ยประสานงานมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ว่านอกเหนือจากมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่ยิ่งใหญ่แห่งปีของประเทศไทยแล้ว เดินไปสักครู่นี้มีประกวดนกแฟนซีค่ะ บอกว่าตั้งเป้าไว้ประมาณสามสิบกว่า ตัวแต่ปรากฏว่าตอนนี้แปดสิบสี่ตัวเยอะมากนะคะมีทั้งกรงสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดในวันนี้ที่ดิฉันเห็นความตั้งใจความเสียสละของผู้ที่มีจิต ให้กับน้องๆนั่นคือการแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กพิเศษแล้วก็น้องๆที่มีความต้องการที่จะเล่าเรียนแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ที่จริงแล้วเรียนเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรค่ะถ้ามีใจที่อยากจะเรียนนะคะดิฉันก็ถือว่าเมื่อกี้ตอนที่ภรรยาบางเจมไปรับดิฉันที่สนามบินนครศรีธรรมราชก็เล่าให้ฟังค่ะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกทำมาต่อเนื่องเรื่องทุนการศึกษามาเป็นสิบปีแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ซี เอส อาร์ หรือว่าการทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่คนส่วนรวมที่ยังมีความเดือดร้อนฉะนั้นในวันนี้ เมื่อเช้าดิฉันอยู่กรุงเทพค่ะตื่นตอนตีสี่ครึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ทันเครื่องบินที่จะมาที่นครศรีธรรมราช มีงานต่อที่จังหวัดปัตตานีเป็นงานท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีนะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่างานนี้เป็นงานสำคัญนะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะถ้ามีโอกาสนะคะอาจจะได้มาร่วมงานอย่างนี้ทุกปีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะที่ได้ทุนการศึกษาการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิตจริงๆค่ะนะคะถ้าเรามีการศึกษาเราจะรู้ว่าในอนาคตเราจะพัฒนาประเทศไทยไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะนะคะผู้จัดงานนะคะแล้วก็น้องๆที่มาตั้งแต่เช้านะคะทานอาหารเช้ากันตรงหน้าเวทีนี้เองรวมทั้งพี่น้องที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกทั่วประเทศนะคะ มารถบัสใหญ่จากทุกภาคของประเทศไทยก็ขอดุอาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะทุกศาสนาขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมเรียกออกมาเลยนะครับ
บานมา
เราทำเวลานิดหนึ่งนะครับเด็กๆน้องๆมันร้อนนะครับ เอาต่อเลยครับน้องๆจากเด็กหญิง กัญญาพรนะครับ บุญชนะ ปาปภาวินนะครับต่อมาเลยลูกต่อมาเลย นัทรินนะครับต่อมาเลยลูก
อัตลักษณ์
มนุวันนะครับ
ปักษา นามว่าน่กกรงหัวจุกโศกก็หายคลายทุกข์
อาศักพรนะครับ กระจรทิพย์เชิญเลยครับ ปยาพรนะครับ
ด้วยเสียงปักษา
ณัฐนัย
และเนสกาแฟ
แก้วลินนะครับ วันทิตาเชิญนะครับอ่าตามรายชื่อที่ผมเรียกสิบท่านนะครับเชิญเลยครับเชิญเลย
กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บหล่นของเม็ดแล้วคอยมาแล
เชิญเลยครับเชิญ
นกกรงหัวจุกแข่งเพื่อสนุกเพื่อความพันผูกลูกใต้พันแท้
อ่าต่อไปนะครับต่อไปเชิญเชิญ
ไม่ว่าชนะหรือแพ
อ่า
้
ทีมนกหัวจุกพีทีนะครับเชิญเลยครับเชิญ
เนสกาแฟ
ให้เป็นเกียรติมอบทุนการศึกษาน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็ชูวันนะครับเอาตบมือให้หน่อยนะครับตบมือให้หน่อยขอบคุณมากครับท่าน
three in รักจุกไม่เจ็บ
สสที่ครับที่ยอมเสียสละเวลามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ริกไม่ริก ริกไม่ริกไม่ดุไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกล
อ่า บ้านคุณหงเชิญครับเชิญเชิญ สุภาดานะครับ ชัยเชิญรักนะครับ ณัฐรัตน์นะครับภูริ ณัฐธิดา ประชานุชสรเอ่อสรพัฒน์นะครับเชิญ น้องๆจากบ้านเขาวังนะครับ standby เลยนะครับบ้านเขาวังตามชื่อนี้นะลูกตามชื่อนี้เลย
รายการละสิบเจ้าสี่ยก มีนกละหัวจุกมากมาย ส่งเสียงสำเนียงขับขานละนกสามพยางละมีรายการใหญ่
เอาต่อเลยครับต่อจากโรงเรียน หินตรงนะครับร่อนพิบูลนะครับมีนา
วันนี้มีแข่งขันชิงงัว
อรัญญาโตตีนะครับ
วันนี้มีแข่งขันชิงงัวมีนกลายตัวละเข้ามาชิงใจ
อ่าแล้วก็ สุธิดานะครับ ชานะครับจิรายุทธวีรพลนะครับ
ริกไม่ริก ริกไม่ริกไม่ดุไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกลแข่งนกเขามีทุกวัน
อ่าโรงเรียนบ้านร่อนพิบูลหินตรงครับหินตรง ครับ
ตัวฉันละไปทั่วไกลไกล พานกไปตั้งหลายตัวบางทีก็มัวจำนกเองก็ไม่ได้
กราบเรียนเชิญ พี เอ็กซ์นะครับพี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นะครับเชิญมอบทุนการศึกษาน้องๆด้วยนะครับสันติสันติรีนะครับ
วันนี้ก็มีชิงรถยนต์ วันนี้ก็มีชิงรถยนต์ชีวิตฉันนอนกลนรถยนต์ก็ไม่ได้
ชีวิตนะครับใจดีนะครับที่มีบุญคุณกับน้องๆนะครับ
ริกไม่ริก
ทีมงานอาสวินแสงทองนะครับอ่าที่น้องๆก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ริกไม่ริกไม่ดุไม่ดิกไม่ริกสักยก ยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกล
ต่อไปนะครับโรงเรียนป่าพูนนะครับป่าพูน ป่าพูนจะครับป่าพูน
บางคนว่าฉันบาหัวจุก
ป่าพูนตะเชิญครับเชิญเลยรุวานี
กานุกดีว่าบาหัวใจ
นิติพลนิตินิติวัฒน์
หัวจุก ไม่ทำไม่เจ็บน้ำมันไม่ทิ่มแหลกมันไม่เจ็บปวดใจ
สิจกรนะครับธนชาติ
ฉันเลยมาเลือกบาหัวจุก
ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณน้องๆนะครับออกมาเลยนะครับออกมาเลยทั้งหมดเลยลูกออกมาเลยออกมาเลย
ฉันเลยมาเลือกบาหัวจุกมันมีเรื่องนุกนุกมากว่าบาหัวใจ
สุดท้ายเพื่อนนะครับสุดท้ายเพื่อนนะครับ
ริกไม่ริก
ขอบคุณทุกๆทีมมานะครับ
ริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกล
ทีมงานพุทธองค์เลยนะครับอ่าทีมงานพุทธองค์มาเลยลูกมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลย อ่าออกมาเลยลูกออกมาเลยออกมาเลยนะครับออกมาหมดเลยนะครับรายชื่อนี้เลยนะครับ ออกมาหมดเลยนะครับออกมาเลยนะครับไม่ต้องเรียกนะครับ ทีมงานนัดสามร้อยยอดนัดจันทีนะครับ
แข่งนกเขามีทุกวัน
อ่าพี่อ่าได้แล้วก็แบ่งอ่าได้ได้นะครับผม
ตัวฉันละไปทั่วไกลไกล พานกไปตั้งหลายตัวบางทีก็มัวจำนกเองก็ไม่ได้วันนี้ก็มีชิงรถยนต์
อ่า จะต่อเลยหรือต่อเลยสองสองแถวก็ได้บางที อ่าครับผม ใจดี
วันนี้ก็มีชิงรถยนต์นกฉันนอนกลนรถยนต์ก็ไม่ได้
ขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณจากใจ ทุกๆท่านนะครับไม่รู้จะไม่รู้จะขอบคุณอะไร
ริกไม่ริก ริกไม่ริกไม่ดุไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกล
แต่ว่า ขอให้ผลบุญ ทุกๆไม่ว่าจะศาสนาไหนนะครับขอให้กลับไปหาท่านนะครับในสิ่งที่ดีๆกับครอบครัวของท่าน
บางคนว่าฉันบาหัวจุก
กับลูกหลานของท่านนะครับขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆ
กนกดีว่าบาหัวใจ
ขอบคุณทีมงานกรุงเทพนะครับที่ว่าอุตส่าห์เหมารถบัสมาสองชั้นนะครับ
หัวจุก ไม่ทำไม่เจ็บน้ำมันไม่ทิ่มแหละมันไม่เจ็บหัวใจ
มาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มาช่วยกันมอบทุนให้น้องๆนะครับ
ฉันเลยมาเลือกบาหัวจุก
เอสยัวนะครับขอบคุณ
ฉันเลยมาเลือกบาหัวจุกมันมีเรื่องนุกนุกมากกว่าบาหัวใจ
พีเอ็กเอสยัวด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ว่ามอบให้น้องๆ
ด้วยท่านประหลัดด้วย
ไม่ริก
ด้วยนะครับครับ
อ่า
ริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกลอ้าวริกไม่ริก
ผมครับ ท่านปลัดไม่ใช่ลุงสจไม่เป็นไรครับไม่ไม่โดนอ่าไม่โดนนะครับอบตไม่คิดนะครับแต่ท่าน ไม่ได้สนับสนุน
ริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกล
พรรคไหนด้วยใช่ไหมครับ อ่าครับผม ครับ ไม่ได้ไม่ได้ สจไม่ได้ครับสจไม่ได้ครับ
ริกไม่ริก
อ่า
ริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยก
เด็กเด็กมาเกินโควต้าครับคุณหมอครับ
ยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกลไกล
จากร้อยยี่สิบนะครับเหลือไปเป็นร้อย สี่สิบทุนแล้วครับผม ก็ขอบคุณตำรวจที่มาอาสวินแสงทองหน่อยครับ
เชิญทั้งหมดเลยครับเชิญทั้งหมดเลยเชิญเลยเชิญเลยครับทุกชมรมนะครับที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งนี้นะครับ นะครับ ขอขอบคุณนะครับสสเพชรดาวตุ๊กมีนานะครับและก็ท่านปลัดสุเทพนะครับบางเจมันะครับหนูวันและก็หนูบาง
น กรบชายคา
เอาที่ผมรู้จักนะครับ
นักรบชายคา
แล้วก็หลายๆท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดนะครับ
นักรบชาย
วันนี้ไปร้อยสี่สิบบาททุน นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับขอขอบคุณ สสเพชรดาวตุ๊กมีนานะครับ ก็จะได้ก็รอไฟร้อนครับขอให้รับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รุ่งแจ้งแสงทองส่องฟ้านักรบชายคาก็
ครับด้านขวามือของผมก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการที่ว่าเราก็ได้ทำบุญแล้วเรามีความสุขร่วมกันครับเป็นความสุขร่วมกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใจร้องดัง เปล่งเสียงเป็นสำเนียงร้องสั่ง
ครับในนามของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ขอคุณขอขอบคุณแม่
ไกลรุ่งสว่างเจ้าเหมือนนาฬิกา เสียงเพราะสนอเหลือเกินก็ฟังแล้วเพลิดเพล
แพทย์หญิงเพชรดาวทุมีนานะครับ และก็พี่น้องนะครับชมรมวัตถุทุกชมรมนะครับ
ินชื่นอุรา ใครว่าเบ่งเก่งอยู่ที่ชายคาไม่โผล่หัวออกมาร้องสู่สนาม นักรบชายคา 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 นักรบชายคาวู้ ใครว่ายังไรช่างเขา นกของเราเก่งอยู่ที่ชายคา ไม่ต้องไปแข่งกับแสงแดดร้อนจ้าไม่โดนนินทาให้ใครเหยียดหยามนกเป็นสัตว์น่าคุณ คนเป็นสัตว์ประเสริฐ เวลาแข่งก็อย่าไปแกล้งมันเถิดสัตว์ประเสริฐโกงเดรัจฉานนกร้ งจนคอแทบแตก แสงแดดก็แผดเผาพลาญให้ความเป็นธรรมพวกมันจะลงวงการก็นักรบชายคา นักรบชายคา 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 นักรบชายคา
อยู่บ้านทั้งร้องทั้งริกเข้าสนามปันปือมันตึงไม่ร้องหรือกลัวกรรมการ นกเก่งไม่กลัวแต่กลัวโกง นักรบชายคา
ใครว่ายังไรช่างเขา นกของเราเก่งอยู่ที่ชายคา ไม่ต้องไปแข่งกับแสงแดดร้อนจ้าไม่โดนนินทาให้ใครเหยียดหยามนกเป็นสัตว์น่าคน คนเป็นสัตว์ประเสริฐ เวลาแข่งก็อย่าไปแกล้งมันเถิดสัตว์ประเสริฐโกงเดรัจฉานนกร้องจนคอแทบแตก แสงแดดก็แผดเผาพลาญให้ความเป็นธรรมพวกมันจะลงวงการก็นักรบชายคา นักรบชายคา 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 นักรบชายคา
โธ่เอ้ยกรรมการตัดสินทุกงานก็โดนด่าทุกที คนจัดจะเอาอย่างโน้นคนแข่งก็จะเอาอย่างนี้ นกสำนวนไม่ดีตกยกสี่ก็โทษกรรมการโอ้ยปวดใจจะทำอย่างไรให้ถูกใจครับท่าน ตกรอบก็ด่ากรรมการตำแหน่งไม่ดีก็ด่ากรรมการเข้ารอบก็บอกว่านกพวกมันนกกรรมการมันตัดสินกันเอง นกใส่คนนกบนไม่ร้อง แต่เจ้าของก็ดันร้องเชียเอง นกร้องสำนวนวีดวิว อนกรองกับสำนวนวีดวิวเจ้าของยกนิ้วว่านกข้านี่เก่ง จะจะต่อหน้ากรรมการยื่นฟัง
ตั้งนานไม่เห็นมันร้องสักเพลง นกแพ้คนยังไม่แพ้ นกแพ้ก็คนยังไม่แพ้อย่างนี้ก็แย่ไปสัตว์สิ้นกันเอง ร้องไส้สำนวนนักเกรงจ้องตาข้าเมงริกให้กรรมการ ขอโทษทีกรรมการที่ดีก็มีครับท่าน สองหูยังรู้ว่าพลาด หูฝาดก็มีเหมือนกัน ปลาเน่าเหม็นกันทั้งตะคอง เขาร้องด่ากรรมการแก้ไขช่วยกันสร้างสรรค์ผู้กรรมการจงตัดสินให้ดี นกใส่คนนกบนไม่ร้อง แต่เจ้าของกระดันร้องเชียเอง นกร้องสำนวนวีดวิว อนกร้องกับสำนวนวีดวิวเจ้าของยกนิ้วว่านกข้านี่เก่ง จะจะต่อหน้ากรรมการยืนฟังตั้งนานไม่เห็นมันร้องสักเพลง นกแพ้คนยังไม่แพ้ นกแพ้ก็คนยังไม่แพ้อย่างนี้ก็แย่ไปสัตว์สิ้นกันเอง ร้องไส้สำนวนนักเกรงจ้องตาข้าเมงริกให้กรรมการ ขอโทษทีกรรมการที่ดีก็มีครับท่าน สองหูยังรู้ว่าพลาด หูฝาดก็มีเหมือนกัน ปลาเน่าเหม็นกันทั้งตะคอง เขาร้องด่ากรรมการแก้ไขช่วยกันสร้างสรรค์ผู้กรรมการจงตัดสินให้ดี ชมรมชมรมยกหนึ่งอกผายไหลพึ่งเดินเข้าสนามองอ จสง่างามอยู่กรงใบงามพร้อมนกตัวเก่ง เอาวันนี้เป็นวันแข่งขันเจอพี่พยับคำพันแกก็เป็นกันเองอาจารย์ชัยยุทธหิวไอ้แหลมตัวเก่งสีปราดตัวเต็งก็มาในงานไอ้เขาวังช้างศึกก็มาส่วนพี่บัญชาพาไอ้กองแข่งขัน ฟ้าพิฆาตไอ้เกราะเพชรเจอกันไอ้แชมป์อันดามันไอ้มาบาเต็งหนึ่ง ชมรมชมรมยกหนึ่งอกพายไหลพึงเดินเข้าสนามองอาจสง่างามอยู่กรงใบงามพร้อมนกตัวเก่ง ไอ้แบ็คแฮมนกของพี่ติ๋วจะอยู่หรือจะปลิวก็คิดดูเอาเองแต่ไอ้เบิ้ลของพี่หนุ่ยตัวเต็งมกกราตัวเก่งเดี๋ยวก็คงรู้กันบุเรงนองจะลั่นกลองศึกไอ้มารวยมันคึกพร้อมจะแข่งขัน คอมงคลหายหน้าไปนานแต่เจ้าราชันเขาก็ว่าเต็งหนึ่ง น้องบัวพระดำภาคใต้คุณชายคุณนายก็เคยได้ที่หนึ่ง ไอ้ตาปีวันนี้ต้องตะลึงเพราะเคยได้ที่หนึ่งคุณศึกไร้พรมแดนมาลัยทองคำสร้อยบุญเย็นไอ้ลูกกลิ้งนกเด่นประทับใจแฟนแฟนไอ้มวยไทยเจอเมคินมวยแทนเฮียจัวเมาตัวแอนบอกนกกูสีเก่งเฮ้ยชมรมชมรมยกหนึ่งอกพายไหลพึงเดินเข้าสนามองอาจสง่างามอยู่กรงใบงามพร้อมนกตัวเก่ง ได้เวลาสิบโมงพอดีชมรมทุกที่ต่างหิวนกตัวเต็ง แฟนบนราวไม่พูดพร่ำทำเพลงนกใครจะเก่งเดี๋ยวก็คงเจอกัน กรรมการบอกให้เปิดผ้าตั้งคนภาวะร้องตะโกนเสียงลั่น มึงนำเอาเหยี่ยวมาแข่งทำไมกัน มึงนำเอาเหยี่ยวมาแข่งทำไมกันคงจะบ้าหรือนั่นไอ้พวกชมรมยกหนึ่ง ชมรมชมรมยกหนึ่ง หัวบวมชึงเดินออกสนามถูกฟาดปากอย่างสง่างามถูกฟาดปากอย่างสง่างามทิ้งกรงใบงามพร้อมนกตัวเก่ง
เขาท่านะครับ ผมจั่วตลาดภู ไอ้ช้างศึก ไอ้เขาวัง ไอ้ตาปี ไอ้ลูกิง ผมไม่สนเขาท่านะครับ ไอ้เหี่ยวผมเป็นยังไงบ้างล่ะ มันจะบ้าแล้วเว้ย เขาแข่งนกจุกดันเอาเหยี่ยวมาแข่งใส่นี่ กูว่าแล้วเจ็บไหมล่ะ
ขอโทษนะครับ ก็เฮียไม่รู้ก็แข่งนกกันไม่ใช่เหรอ เฮียก็เอาเหยี่ยวมาแข่ง มีปัญหาแล้วเหรอ จะบ้าเหรอ
ได้เวลาสิบโมงพอดีชมรมทุกที่ต่างหิวนกตัวเต็ง แฝนบนราวไม่พูดพร่ำทำเพลงนกใครจะเก่งเดี๋ยวก็คงเจอกัน กรรมการบอกให้เปิดผ้าตั้งคนภาวะร้องตะโกนเสียงลั่น มึงนำเอาเหยี่ยวมาแข่งทำไมกัน มึงนำเอาเหยี่ยวมาแข่งทำไมกันคงจะบ้าหรือนั่นไอ้พวกชมรมยกหนึ่ง ชมรมชมรมยกหนึ่ง หัวบวมชึงเดินออกสนามถูกฟาดปากอย่างสง่างามถูกฟาดปากอย่างสง่างามทิ้งกรงใบงามพร้อมนกตัวเก่ง ชมรมและชมรมยกหนึ่ง ชมรมและชมรมยกหนึ่ง อะชมรม ชมรมยกหนึ่ง ชมรมชมรมยกหนึ่ง น้ำตาตก ในยกสี่ร้องอีกทีก็ไม่ได้ อีกหนึ่งดอกมันมีความหมายอีกหนึ่งดอกมันมีความหมายความหวังตั้งใจก็เพื่อจะได้พัดลมลูกเอ๋ยไอ้ลูกพ่อยกหนึ่งโกงคอร้องคู่คารม ริกเราคู่ต่อสู้ยืนสมพอเฝ้าแอบชมให้กำลังใจ ยกสองเพลงร้องเจ้าดีเพลงห้าเพลงสี่ร้องดีถูกใจ จะหมดยกเจ้ากระดกตูดให้ จะหมดยกเจ้ากระดกตูดให้แม้ยังริกเข้าใส่ต่อหน้ากรรมการเสียงกระหึ่ม สุดปลื้มเมื่อเจ้ายังร้องยกสามสำนวนใส่ผ่องทั้งเต้นทั้งร้องยิ่งเชียร์ยิ่งมัน อีกหนึ่งดอกยาวๆเลยลูก อีกหนึ่งดอกยาวๆเลยลูกฟังแล้วขนลุกเห็นไหมกรรมการน้ำตาตกในยกสี่อะไรกันนี่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เจ้าใสขนแล้วจิกอาหารมันเสียอาการพอจะผ่านเป็นลม เสียงกระหึ่ม สุดปลื้มเมื่อเจ้ายังร้องยกสามสำนวนใส่ผ่องทั้งเต้นทั้งร้องยิ่งเชียร์ยิ่งมัน อีกหนึ่งดอกยาวๆเลยลูก อีกหนึ่งดอกยาวๆเลยลูกฟังแล้วขนลุกเห็นไหมกรรมการน้ำตาตก ในยกสี่อะไรกันนี่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เจ้าใสขนแล้วจิกอาหารมันเสียอาการพอจะผ่านเป็นลม